ขอความเจริญในธรรมจะมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า วิธีใช้ทรัพย์สี่อย่าง การใช้ทรัพย์ในทางพระพุทธศาสนานั้นได้ บอกเอาไว้ เพื่อที่จะให้เราได้ ใช้ทรัพย์ อย่างมีความสุข หรือ เมื่อมีทรัพย์แล้ว ทำอย่างไร จะให้ ทรัพย์นั้นมีประโยชน์ ต่อตัวเรามากที่สุด เรามาดูว่าในทางพุทธศาสนากล่าวไว้อย่างไร ในประการแรกก็คืออินัง มันจามิ ใช้หนี้เก่า คำว่าใช้หนี้เก่าก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่ผู้มีพระคุณนั่นเอง ถ้าเราไม่มีพ่อแม่เราก็คงจะเกิดมา ลืมตาดูโลกไม่ได้ นอกจากพ่อแม่จะให้โลกนี้แก่เราแล้ว ท่านยัง ประคบประหงมเลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโต จน มีความรู้จนมีครอบครัว และใช้ชีวิต อยู่บนโลกนี้ ได้ อย่างสะดวกสบาย ตามอัตภาพตามฐานะ เท่าที่พ่อแม่จะให้เราได้ ฉะนั้นเราจะเห็นว่า พ่อแม่นั้น คอยประคับประคองเรา ให้เราเจริญเติบโตมา อยู่ในสังคมที่ดีได้ ให้วิชาความรู้ชี้แนะหนทาง บอกทางให้เราดำเนินชีวิต ฉะนั้นพ่อแม่นั้นถือว่ามีคุณต่อเราอย่างมากมาย เพราะว่าถ้าไม่มีพ่อแม่แล้วเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้หรอก และเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิต มีครอบครัวมีเพื่อนมีฝูงหรือว่ามีหน้าที่การงานมียศมีตำแหน่งได้ ฉะนั้นบุญคุณของพ่อแม่นั้นจึงมากมายมหาศาล ในทางพุทธศาสนาท่านจึงบอกว่า เมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือใช้หนี้เก่าเลี้ยงดู พ่อแม่ ผู้มีพระคุณต่อเรานั่นเอง ในประการที่สองอีนางธรรมิ ให้กู้ยืม ในที่นี้ก็คือ เลี้ยงดูบุตรธิดานั่นเอง เมื่อเรามีหน้าที่การงานแล้วมีครอบครัวแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือ มีบุตรมีธิดานั่นเอง ฉะนั้นการเลี้ยงบุตรเลี้ยงธิดาเนี่ย ก็เป็นการ ว่าให้กู้ยืมท่านอุปมาหรือว่าเปรียบอย่างนั้นให้กู้ยืม และเมื่อบุตรธิดาโตขึ้น มีหน้าที่การงานมีวิชาความรู้และทำหน้าที่การงานได้ดีมียศมีตำแหน่ง ได้ดีแล้วเนี่ย พอเราแก่เฒ่าไป บุตรธิดาเหล่านั้นก็กลับมา เลี้ยงดู ก็คือกลับมา วน ในรอบเดิมก็คือใช้หนี้เก่า ฉะนั้น ทั้งสองข้อเนี่ยเป็น วงเวียนของวัฏจักรที่จะเกื้อกูลเกื้อหนุนต่อในการดำเนินชีวิตของเรา ในประการที่สามก็คือ ปะปาเต ฉันเทมิ ทิ้งลงเหว การที่เรา กินอาหารไปทุกวันเนี่ยก็คือ เราก็สังเกตได้ว่า เราจะกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ตั้งแต่จำความได้จนถึงบัดนี้ เราก็กินอย่างนั้นกินอย่างนี้ กินแล้วหายไป ก็เหมือน เอาวัตถุสิ่งของไปทิ้งลงเหวนั่นเองทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม นั้นการกินของเราก็เหมือนกันก็กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ก็โถมเข้าไปกินเข้าไป ในทางพุทธศาสนาท่านจึงอุปมาว่าเหมือนกับทิ้งลงเหวนั่นเอง ในประการที่สี่ก็คือนิธิ ปีตุถะ นินหามิ ขุมทรัพย์ที่ จะติดตัวเราไปได้ก็คือฝังดินเอาไว้ ในที่นี้ก็คือทำบุญทำกุศลนั่นเอง ที่สุดแล้ว ชีวิตของคนเราก็ไม่หนีบุญกุศลที่จะมาเกื้อกูลต่อชีวิต ต่อการดำเนินชีวิตของเรา ฉะนั้นการทำบุญทำกุศลท่านจึงอุปมาหรือเปรียบว่าเอาฝังไว้ในแผ่นดิน ฉะนั้นบุญนั้นก็ไม่หายไป ก็เป็นเงาติดตัวติดตามส่งผลที่ดีให้กับเรา นี่คำสอนในทางพระพุทธศาสนาท่าน ได้สอนเอาไว้ว่าเมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ยให้แบ่งไปสี่ส่วน เพื่อที่จะได้ ดำเนินชีวิตทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและก็เบื้องปลายนั้นได้มีความสุขนั่นเอง นั้นชีวิต ที่นำหลักธรรมในทางพุทธศาสนาไปใช้ไปปฏิบัติเนี่ยก็จะไม่เดือดร้อนไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ฉะนั้นการใช้ทรัพย์ ทั้งสี่อย่าง ในทางพุทธศาสนาก็ได้สอนเราเอาไว้ ถ้าเรานำไปประพฤติปฏิบัติได้ชีวิตของเราก็มีความสุขนั่นเอง อาตมาภาพนำคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและการดำเนินชีวิตเจริญพร